สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะโป๊ตมาจัดรายการกันกลางสนามเลย รับแดดนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย อากาศเย็นนะคะ เพิ่งจะต้นฤดูใบไม้ร่วงเอง หนาวแล้วอ่ะ ก็เลยขอความอุ่นของไอแดดเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่คุยกันนานมากนักนะ หลังจากนี้เนี่ย ก็คงจะเห็นโบ๊ทนอกสถานที่น้อยลงแล้วโบ๊ทก็คงจัดในสตูดิโอน้อยของโบ๊ทนะ คุณคุณทุกคนนะคะ ที่มีความอยากได้ <laughs> ขออนุญาตใช้คำที่อาจจะไม่ค่อยสนอหูไม่ถูกใจของใครหลายๆคนแล้วกันนะ แล้วคุณฟังถึงจนตั้งแต่ต้นจนจบนะโบ๊ทขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะโบ๊ทขอพูดแบบสิ่งที่โบ๊ทอยากพูดไม่อ้อมค้อมเลยด้วยภาษาที่โบ๊ทก็ไม่แน่ใจว่าคุณคุณจะเข้าใจกันตามที่โบ๊ทต้องการไหมนะ เอาเป็นว่าโบ๊ทจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โบ๊ทเนี่ยมีความสงสัย เพราะโบ๊ทอะไม่ได้คิดถึงเรื่องเงิน โบ๊ทมีความสงสัยตั้งแต่ที่โบ๊ทเริ่มเห็นผู้หญิงไทยเนี่ยอยากจะมีสามี พูดถึงสามีเลยนะ อยากจะมีสามีเป็นชาวต่างชาติอะกันเยอะมากๆ เมื่อนึกย้อนหลังไปถึงตอนที่โบ๊ทเนี่ย ติดต่อกับชาวต่างชาติจนมีสามีเนี่ยนะ ทำไม ถึงอยากมีสามีฝรั่งกันเยอะจังเลย ก็ไปถามเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนเขาอายุน้อยกว่าโบ๊ทนะ น้องคนนี้ โดยพื้นเพน้องเป็นสาวน้อยน่ารักคนเหนือเจ้านะ แต่น้องเนี่ยไม่ได้มาที่นี่เหมือนสถานะของโบ๊ท คือโบ๊ทเนี่ยมาที่นี่ด้วยสถานะที่แต่งงาน กับผู้ชายอเมริกันแล้วก็ต้องทำเรื่องเพื่อจะยกย้ายมานี่ไง ส่วนน้องเนี่ยมาเป็นออแพร์เลี้ยงเด็ก แล้วก็มีปัญหาเรื่องการทำงานใดๆ อันนั้นเป็นเหตุผลของเขานะ เหตุผลส่วนตัวของเขา ซึ่งโบ๊ทจะไม่กล่าวถึง แล้วก็ได้มาเจอกับสามี และสามีก็รักจริง ก็เลยทำเรื่อง ตกแต่งกัน ทำเรื่องให้น้องจนอยู่ได้ด้วยความถูกต้อง สถานภาพที่ถูกต้อง ก็อยู่กันมาเนิ่นนานหลายปีแหละถามว่าสามีโบกับสามีน้องเนี่ยเป็นคนรวยไหม เราสองคนเนี่ยรู้ว่าเขาไม่ได้รวยแบบที่มีเงินมากมายมหาศาล แต่เขามีพอที่จะมีชีวิตที่ดีสุขสบายได้ เพราะตัวเขาเองเขาก็ต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีสุขสบายเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เราเป็นก็คืออยู่ในการใช้ชีวิตของคนทั่วๆไปที่ไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ ส่วนคนที่มีความทะเยอทะยานต้องการที่จะมีมากขึ้นอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะ คราวนี้เนี่ยก็มาถึงตรงที่โบ๊ทพูดเกริ่นไว้ว่า เออทำไมผู้หญิงไทยถึงอยากมีสามีฝรั่งกันเยอะมากเลยอ่ะ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อตอนที่โบ๊ทเนี่ยติดต่อเนี่ยไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนี้เลยนะ น้องก็บอกว่า ประเด็นหลักๆอ่ะเงินทั้งนั้นล่ะพี่โอ๊ตโบ๊ทก็คิดหรอทำไมล่ะน้องก็บอกว่าเพราะต้องการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองอ่ะดีขึ้นนะอันนี้อันนี้เขาพูดถึงกลุ่มกลุ่มที่เขารู้และเห็นนะโบ๊ทไม่ได้มองไปถึงกลุ่มที่มีสถานภาพที่ดีอยู่แล้วแล้วคุณก็ไปรู้จักแฟนคุณที่เป็นต่างชาติแล้วคุณก็คบกันอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะคุณอย่าเหมารวมนะคะในสิ่งที่โบ๊ทพูดเนี่ยโบ๊ทไม่ได้เหมารวมโบ๊ทไม่ได้พูดถึงผู้หญิงทุกคนนะก็ไม่ได้บอกว่าคนที่เข้าข่ายตามที่โบ๊ทพูดเนี่ยจะเป็นทุกๆคนที่เป็นอย่างนี้ยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างนะคะต้องขอโทษต้องขอโทษออกตัวว่าขอโทษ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 มากๆไว้ก่อนนะหากคุณมาแล้วคุณเข้าใจว่าโบ๊ทอะพูดไม่ดีในกลุ่มที่โบ๊ทจะพูดเจาะจงออกมาจากปากเนี่ยนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆโบ๊ทก็ไปฟังคลิปของผู้หญิงที่เป็นคนอีสานคนหนึ่งจำจังหวัดเขาไม่ได้เขาก็พูดเพื่อจะเตือนผู้หญิงอีสานแล้วในคอมเมนต์วิดีโอของเขาเนี่ยก็มีผู้หญิงหลายๆคนมาออกความคิดเห็นซึ่งก็เป็นความคิดเห็นที่ดีๆนะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งเขาก็บอกว่าให้แก้ ว่า ผู้หญิงจากอีสานเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่อีสานทุกคนไงแต่ทางเจ้าของคลิปอะเขาก็บอกว่าเขาก็วงเล็บไว้แล้วว่าบางคนเพราะฉะนั้น โบ๊ทก็ยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะภาคอะไรก็ก็ตามอะเอาเป็นว่า ภาพที่โบ๊ทเห็นจากสิ่งที่เพื่อนโบ๊ทบอกเนี่ยเพราะว่า หลายๆคนน่ะเขา ต้องการที่จะ มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเขาก็คิดว่าเมื่อมีสามีเป็นฝรั่งแล้วเนี่ย ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฝรั่งมีเงินแล้วฝรั่งก็จะต้องเอาเงินมาให้มาช่วยเหลือทั้งตัวเองช่วยเหลือทั้งทางบ้านและอื่นๆ ไปปลูกบ้านไปซื้อรถไปอะไรในสิ่งที่ไม่มีไงอันนั้นคือสิ่งที่เขาคิดโบก็เลยกลับมาคิดว่า หรอใช่หรอคิดไปคิดมาแล้วก็ประกอบกับสิ่งที่เห็นจากหลายๆคนที่เขาเป็น ก็ได้คำตอบว่าเออมันก็จริงนะแต่ก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ก็มีนะ งั้นโบขอพูด ในส่วนที่ อาจจะทำให้คุณที่คุณมีความคิดแบบนั้นได้คิดแล้วก็เอาไปไตร่ตรองพิจารณาดูตามความเหมาะสมของคุณนะไม่ได้มาค้านใครนะคะคือถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะนะ ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดมันเป็น วิถีทางของแต่ละคนน่ะไม่ผิด แต่คุณต้องตระหนักว่าการที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาจะให้เงินใครอีกคนหนึ่งที่เป็นคนแปลกหน้าถึงแม้ว่าจะเข้ามาในชีวิตทำความรู้จักกันแล้วเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ให้ง่ายๆทุกคนบางคนอาจจะหลงรักหัวปักหัวปามให้ทุกสิ่งอย่างแต่ ก็มีคนที่เขาไม่ให้ไม่ช่วยเหลือคนที่อยู่ในสภาวะอยู่ในฐานะที่เป็นภรรยาฝรั่งแล้วตกอยู่สภาพที่โบ๊ทพูดเนี่ย เขาจะเข้าใจแต่ก่อนที่คุณจะมาตกอยู่สภาพนั้นคุณไม่รู้ไงคุณไม่รู้แล้วคนที่กำลังจะไปสภาพนั้นถ้าคุณไม่คิดและคุณไม่ตระหนักไว้ก่อนอ่ะ คุณก็อาจจะไปตกอยู่แบบสภาพนั้นไงนะคำที่ ผู้หญิงคนที่เขาเตือนเนี่ยเขาบอกว่าเขาพูดถึงเรื่อง วาสนา บุญกรรมทำมา ในความคิดของโบ๊ทนะ โบ๊ทไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องวาสนาบุญกรรมทำมาแต่โบ๊ทอะเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เพราะว่าในฝรั่งเขาก็มีคำว่า destiny เหมือนกันแต่ในส่วนของวาสนาบุญกรรมเนี่ย เป็นในเรื่องของศาสนาอันนี้คือคือที่โบ๊ทคิดนะแต่ ใครจะเชื่อแบบนั้นก็เชื่อไปไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นแล้ว คุณก็ไม่ได้ให้เจ้าตัววาสนาที่คุณเชื่อว่าเป็นตัวที่ทำให้คุณไปเจอคนคนหนึ่งอะนะ สักทีเดียวแต่คุณเอาวาสนาประกอบกับตัวตนของตัวเองเนี่ยพาให้ไปเจอกับคนคนหนึ่งแล้วต้องเลือก คนคนหนึ่งที่ดีด้วยอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดผลที่ดีนะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดีอันนั้นก็ต้องให้เวลาแล้วก็ตัวเองแล้วก็ในการศึกษากันไปเป็นเครื่องบอกนะก็มีในกรณีที่เขาบอกว่าฝัน ฝันไว้ว่าเมื่อมีสามีฝรั่งแล้วเนี่ย ก็คือหนึ่งวาสนาดีพัฒนาพาไปให้เจอสอง สามีฝรั่งเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือเจือจุนให้เงิน ให้ช่วยเหลือทั้งตัวเองให้ช่วยเหลือทั้งทางบ้านให้ทุกสิ่งอย่างที่ต้องการ แต่อันนั้นเป็นแค่ความฝันไง คุณไม่ได้พิจารณาถึง ผู้ชายฝรั่งเป็นคนๆไปไงว่า แล้วคนที่คุณไปเกี่ยวข้องกับเขาแล้วคุณคิดว่าเออเขาจะต้องเป็นสามีฉันเนี่ยแล้วเขาก็จะต้องเป็นตามที่ฉันคิดเนี่ย คุณคุยกับเขาตรงๆหรือเปล่าว่า คุณอยากได้อะไรแล้ว เขาอ่ะโอเคไหมที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้าใครบอกว่าอย่าไปพูดอย่าไปบอกเขาว่าเออฉันมีหนี้มีสินหรือฉันต้องการให้ผู้ชายมารับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้อย่าไปพูดตอนแรกๆเพราะว่าเขาอ่ะจะหนีคุณหมด สิ่งเนี้ยโป๊ไม่เห็นด้วยแต่คุณคุณจะทำก็ทำไปไงโป๊ไม่เห็นด้วยแต่คุณไม่เชื่อว่าโอ๊ตก็แล้วไปแต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยเหมือนโอ๊ตคุณก็คิดต่อไปเพราะว่าถ้าคุณไม่คุยกันก่อน เหมือนกับที่ที่ผู้หญิงช่องที่ว่าไปดูเขามาเตือนนะนะถ้าไม่คุยกันก่อนเนี่ย แล้วผู้ชายอ่ะ เขาไม่รับรู้ด้วยไง ตัวคุณเลยแหละจะต้องลำบากจะต้องลำบากมากๆเพราะคุณจะต้องเป็นคนที่หาเงินเพื่อจะส่งเสียให้บ้านคุณด้วยตัวเองไม่ใช่ฝรั่งแต่อย่างใดแล้วคนที่บ้านคุณน่ะเขาก็ไม่ได้รับรู้กับคุณไงเพราะแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะพูดไปพูดมาคุณหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วป้าโอ๊ตล่ะครอบครัวป้าโอ๊ตเป็นยังไง ครอบครัวป้าโอ๊ตเป็น คนชนชั้นจะชนชั้นไหนดีอะพูดถึงการเงินนะพูดถึงการเงิน เอาเป็นว่าชนชั้นกรรมอาชีพแล้วกันกรรมอาชีพก็คือคนทำงานทั่วๆไปนี่แหละไม่ได้ร่ำรวย แล้วยากจนไหมยากจนแบบไหนอะ ถ้าจะเอายากจนแบบ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ชีวิต ท้องทุ่งไร่นาสวนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ แต่ยากจนแบบไม่ได้มีทรัพย์สมบัติใดๆเลยอ่ะใช่ แต่ ที่บ้านโอ๊ตอ่ะ เขาเป็นคนทำงานอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองแต่ทุกคนนะเขาก็มีบ้านช่องของเขาเองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเงินของสามีป้าโอ๊ตแต่อย่างใดไม่เลยเพราะโอ๊ตอยู่ที่อเมริกาโอ๊ตก็ไม่เคยส่งเงินกลับบ้านนะเพราะทุกคนเขามีเงินเดือนน้องมีเงินเดือนแล้วทุกวันเนี้ยจนทุกวันเนี้ยจริงๆยอมรับเลย คือ มีความ ละอายเหมือนกันแล้วก็ ทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมทำไม่ได้เพราะตัวเองไม่ได้ดิ้นรนไง คือป้าโอ๊ตอะไม่ได้ให้เงินพ่อแม่เป็นรายเดือนแล้วก็ไม่ไม่ได้ขอมิเตอร์ไม่ได้คิดจะขอด้วย น้องสาวโบ๊ทอะเขาทำงานมีเงินเดือนเขาเป็นคนให้พ่อแม่ทุกเดือนสิ่งที่โบ๊ททำได้ก็คือนิดๆหน่อยๆโบ๊ทก็สอนภาษาอังกฤษออนไลน์ให้กับคนไทย แล้วก็ให้ นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยโอนเงินค่าเรียนให้พ่อให้แม่ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ที่ว่ามีใครมาจ้างหรือเปล่าเท่านั้นนะคะก็ไม่ได้ให้อะไร แล้วไม่เคยที่จะเอาเงินทางนี้ไปให้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรไม่เพราะ ทุกคนเขามีบ้านมีรถมีอะไรอยู่แล้วก่อนที่โบ๊ทจะมาแต่งงานด้วยซ้ำนะอันนี้คือคือในส่วนของโบ๊ทนะคุณจะได้ ไม่สงสัยว่าเออแล้วแล้วคนที่พูดอยู่เป็นยังไงนะเมื่อเราอ่ะอยากที่จะให้เขาอ่ะ มาช่วยดูแลเกื้อหนุนเจือจุนคุณต้องคุยคุยตั้งแต่ต้นๆเลยนะ คุณคุยได้ไม่ได้ในภาษาอังกฤษอันนั้นเป็นหน้าที่ของตัวคุณทุกๆคนเมื่อคุณตัดสินใจ จะติดต่อกับผู้ชายที่ไม่ได้พูดภาษาไทยอ่ะคุณต้องดันตัวเองในเรื่องของภาษาทำยังไงให้สื่อสารกับเขาได้นะคะมันเป็นหน้าที่ของคุณก็คุณเลือกที่จะมาแบบนี้แล้วไงก็มีอีกอันนึงคือเขาพูดว่าคือผู้หญิงคนที่เตือนมาเขาเตือนดีมากๆโบทชอบแต่ว่าโบทฟังฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเพราะเขาพูดภาษาอีสานไงแล้วโบทอะไม่ไม่สันทัดเลยถ้าพูดภาษากลางอะโบทเข้าใจทุกคำนะคะเขาก็พูดว่าฝรั่งหลายๆคนน่ะเขาก็มาอยู่ด้วยแล้วเขาก็เอาไปพูดถึงเมืองไทยกันนะก็ไม่มีการจดทะเบียนแต่งงานทางด้านกฎหมายใดๆเพราะฉะนั้น เมื่อเสียชีวิตขึ้นมาเพราะเพราะที่เขาประสบปัญหาเพราะเขาบอกว่าเขาไปไม่ถึงฝั่งฝันเขาใช้คำนี้นะเนื่องจากว่าผู้ชายที่อยู่กับเขาเขาก็เรียกว่าเป็นสามีภรรยานะแต่มันไม่ใช่ทางกฎหมายไงมันแค่พฤตินัย แล้วผู้ชายเสียชีวิตขึ้นมา เขาก็ยังลำบากเหมือนเดิมเพราะเขาไม่ได้อะไรในการคุ้มครองตามกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่า ไม่มีการจดทะเบียนถูกต้องไง ก็มีอีกกรณีหนึ่งเวลา คบกับผู้ชาย เราจะต้องคุยตกลงกันคือคุณต้องไปถึงขั้นว่าเออเราจะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรๆแล้วนะ แล้วคุณก็ต้องคุยให้รู้เรื่องว่า คุณจะต้องย้ายไปอยู่กับเขาที่ประเทศเขาไหมถ้าคุณต้องย้ายไปอยู่กับเขาที่ประเทศเขา สิ่งที่ตามมาแน่นอนก็คือมันต้องมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดแหละไม่งั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไปยื่นทำเรื่องวีซ่งวีซ่าอะไรไม่ได้แต่โป๊ก็ไม่ได้รู้เรื่องการขอวีซ่าของประเทศอื่นๆนะไม่รู้นะพอไปอยู่แล้วเนี่ยแล้วใช้ชีวิตยังไงแบบไหนไงอันนี้ก็จะมาเข้าในประเด็นที่ เรื่องคุณไม่ได้คุยกับเขาก่อนในเรื่องของเงินว่า เนี่ยพอฉันไปแล้วอะเธอจะให้เงินเดือนฉันไหมเธอจะส่งเสียที่บ้านฉันไหมเธอจะดูแลอะไรฉันไหมอย่างเงี้ยคือคุณไม่ได้คุยกันก่อนนะพอไปถึงอะสิ่งที่คุณจะต้องทำคือนี่แหละคุณต้องทำงานเพื่อจะหาเงินส่งมาที่บ้านคุณเองนี่แหละเพราะฉะนั้นคุณจะเรียกว่าตรงนี้เป็นวาสนาไหมล่ะ อันนี้ก็มองกลับไปอีกในความว่าไม่มีวาสนาที่จะได้มาอยู่ต่างประเทศคือคุณไม่ผิดคุณไม่รู้ไงว่าต่างประเทศเป็นยังไงคุณไม่ผิดแต่สิ่งที่จะทำให้คุณรู้คุณเห็นน่ะคุณไม่เคยไป ก็ไม่เป็นไร คุณก็ไปหาดูสิเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ดูเยอะแยะมีชีวิตของสามีภรรยาฝรั่งเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยคุณก็ดูไปสิคุณต้องดูแล้วคุณอย่าดูเฉพาะคนที่เขามีความสุขแล้วคุณก็คิดเพ้อฝันไปคุณต้องดูแล้วคุณก็ต้องคิดถึงอื่นๆด้วยว่าเออแล้วเขาอยู่อย่างนี้แล้วเขาเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงมีความสุขทำไมเขาถึงมีข้าวของอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูหลายๆคนเพราะมันมีทั้งคนที่เขามาพูดให้ฟังในสถานการณ์ที่ไม่ดีนักแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะสำหรับป้าโอเหรอมีเงินเดือนไหมไม่มีไม่มีเงินเดือนถ้ามีเงินเดือนก็มีเงินส่งให้พ่อให้แม่แล้วสิป้าไม่มีเงินเดือนแล้วอยู่มีความสุขไหมมีความสุขมาก ความสุขมากตามที่ ตามที่มีแล้วก็ตามที่มิสเตอร์เขาให้ได้แบบไหนใช้ชีวิตธรรมดายังไงถ้าคุณอยากเห็นว่าโบ๊ทมีความสุขยังไงคุณเข้าไปดูในช่อง Oathka นะคะเพราะว่าช่องนั้นจะเป็นไลฟ์สไตล์เป็นการใช้ชีวิตทั่วๆไป ของโบ๊ทนี่แหละคุณจะได้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงมีความสุขของโบ๊ทเนี่ย ซึ่ง ก็จะมีในส่วนของคนที่อ่ะ จากที่ไม่เคยมีเลย จากที่ไม่เคยมีเลย แล้วพอมีสามีเป็นฝรั่งขึ้นมาอ่ะมีเงิน มีเงินมากขึ้นอ่ะก็อยากที่จะใช้สินค้าข้าวของดีๆหรูๆหราๆบ้างไง หลายๆคนก็ใช้จ่ายเกินตัวไง แล้วคุณใช้เพื่ออะไร คุณใช้เพื่อที่จะฉันจะได้มาหรูๆหราๆเหมือนกับคนอื่นๆ เหมือนกับภรรยาฝรั่งอื่นๆ คือ คือภรรยาฝรั่งเนี่ยเขาก็จะมีเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มโป๊อยู่กลุ่มไหนโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะโป๊ไม่เคยคิดจะแบ่งแยกใครกับใคร คือทุกคนเป็นคนเสมอภาคเหมือนกันหมดแหละ แต่ฟังมาเขาก็จะมีกลุ่มที่อ่ะกลุ่มไฮโซ กลุ่มโลโซ กลุ่มมีการศึกษา กลุ่มเรียนน้อยอะไรอย่างเงี้ย การที่คุณเรียนมาน้อยหรือเรียนมาเยอะนะ มันไม่ใช่ตัววัดอะว่าคุณจะเป็นคนที่อยู่ระดับไหนอะไม่ใช่อะคุณเรียนมาน้อย คุณก็สามารถจะพัฒนาตัวเองได้ ด้วยการไปเรียนไปดูไปเห็นในเรื่องต่างๆ ที่มันไม่ใช่แค่ เฮ้ยคอยไปฟังว่าใครจะมาด่าฉัน คอยไปฟังว่าใครจะมาว่าฉันจะมานินทาฉันก็จะบอกว่าป้าโอน่ะไม่รู้หรอกว่าใครมาว่าหรือมานินทาหรือมาอะไร เพราะว่าไม่ได้ใส่ใจไงก็เลยทำให้ตัวเองไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ฟังไม่สนไงเรารู้ไงว่าเราเป็นแบบไหนเป็นยังไงเราก็เป็นแบบนั้นแหละ เราจะไปสนใจคนที่มาพูดมาว่ามาอะไร มันเสียเวลาไร้สาระด้วย <laughs> ไร้สาระสำหรับดิฉันนะคะ เนี่ยแหละ เพราะว่าเรามีชีวิตของเราแบบนี้อยู่แล้วไง อย่างเรื่องการใช้ข้าวของเงี้ย คือมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะนะ แต่การที่คุณใช้ข้าวของที่มันเกินตัวสำหรับบางคนนะ ที่ใช้แล้วเกินตัวเพื่อจะทำให้ตัวเองดูดีเสมอกับคนนั้นคนนี้คนนู้นมันก็แข่งแข่งกันกันอ่ะเขาถึงมีพูดว่าสังคมภรรยาฝรั่งอ่ะสังคมภรรยาฝรั่งเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันมีทั้งคนด่าและคนชอบคนชอบดูก็ดูไปคนไม่ชอบดูก็ด่ากันปนก็ไปอ่านไปดูนะคือแล้วป้าโอ๊ตอ่ะบอกว่าไม่สนไม่สนใจแล้วไปดูทำไมปก็ดูหาข้อมูลหาความรู้ดูว่าเออเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงมีใครเขาพูดถึงกันยังไงแบบไหนบ้างแต่สิ่งที่ปไปดูปก็ไม่ได้ดูเฉพาะเรื่องพวกนี้ปก็ไปดูเรื่องอื่นๆอื่นๆดูเรื่องจิตวิทยาดูเรื่องแฟชั่นดูเรื่องบ้านดูเรื่องอื่นๆที่มันบันเทิงบ้างที่มันประเทินเอ๊ะเขาเรียกอะไรวะ <laughs> เพิ่มพูนความรู้อะไรบ้างไปนะแล้วในส่วนของคนที่ติดต่อกับฝรั่งนะคะคุณอย่าคิดแค่ว่าเฮ้ยฝรั่ง โอ้ยฉันต้องไปยอมมีอะไรกับเขาก่อนต้องไปนอนกับเขาต้องไปยอมมีเพศสัมพันธ์กับเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะรับผิดชอบฉันโดยเฉพาะฝรั่งที่อยู่ที่ไทยเพราะว่าที่โบไปฟังมาเขาบอกว่าเขาก็จะมีแหล่งอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่โบคิดแล้วโบไม่คิดว่ามันเป็นจริงนะแล้วมันเป็นจริงจริงๆด้วยนะคือเขาบอกว่ามันจะมีแหล่งที่มีฝรั่งเยอะๆทีนี้ในเมื่อฉันเนี่ยอยากได้ฝรั่งไงฉันก็ต้องไปที่แหล่งที่มีฝรั่งเยอะๆไงแล้วมันต้องได้มาสักคนนึงแหละแต่พอได้มาสักคนนึงแล้วเนี่ย คุณคิดมากแค่ไหนอะพอได้มาสักคนนึงปุ๊บแล้วคุณก็เออฉันต้องไปนอนกับมันนอนกับฝรั่งไม่ใช่นอนกับมันนอนกับฝรั่งพอนอนกับฝรั่งแล้วเนี่ยฝรั่งก็จะ ดูแลฉันรับผิดชอบฉันเป็นแฟนเป็นเมียเลยไหมเป็นภรรยาเลยไหมเออเดี๋ยวภรรยามั่งเมียมั่ง <laughs> คืออันนั้นเป็นความคิดแค่ด้านเดียวไงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยที่ใครๆเขาพูดกันน่ะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาก็เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงมากมายผู้หญิงต้องการ คบกับฝรั่งเยอะก็เกิดการมีเขาเรียกอะไรนะ vacation girlfriend ใช่ไหม เป็นแฟนเฉพาะช่วงพักผ่อนพักร้อน พอหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จบข่าวไม่มีอะไรต่ออีกแล้วก็ทำให้มาเกิดประเด็นที่ว่าทำไมเมื่อเขากลับไปประเทศเขาแล้วเขาเปลี่ยนไปทำไมเขาไม่ติดต่อคุยกับฉันไม่มันก็มีประเด็นตรงนี้ขึ้นมาอีกนะก็เยอะแยะมากมายเลยอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ คิดคิดมากขึ้นไม่ว่าคุณจะอยากมีฝรั่งเพราะคุณต้องการให้ฝรั่งมาเจือจุนเรื่องเงินหรือคุณอยากมีฝรั่งเพราะเหตุผลใดๆอื่นๆน่ะ คุณก็ต้องใช้ ความคิดใช้สติแล้วก็รักตัวเองให้มากๆคิดถึงตัวเองให้มากๆอย่า ไปทำเพราะคิดว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วฉันจะต้องทำตามวัฒนธรรมของเขาไม่ใช่นะคะไม่ใช่ คุณทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นความปลอดภัยของตัวเองมันเป็นสิ่งที่คุณจะไม่เสียผลประโยชน์มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะถูกหลอกหรือเปล่าคุณต้องคิดอ่ะคุณต้องคิดเยอะๆอ่ะนะ คิดลบเอาไว้ก็ดีเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมา มันก็จะเป็นผลเสียไงแต่ถ้าคุณคิดลบแล้วมันไม่เกิดก็ดีไปไงนะคะโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า วิดีโอวันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์หรือมีข้อมูลอะไรที่ทำให้ คุณคุณที่ตรงประเด็นที่เข้าข่ายที่โป๊พูดถึงอ่ะมีความคิดที่เปลี่ยนไปได้บ้างหรือเปล่านะงั้นก็เท่านี้แล้วกันไว้คราวหน้ามีอะไรที่ไปเจอมาเด็ดๆแล้วจะมาคุยให้ฟังใหม่นะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปดูนะว่ามีความสุขยังไงนะช่องโอ๊ตค่ะนะคะ